นี่ ดูอันนี้ก่อน อันนี้คือ ปากน้ำ ปากน้ำแต่ เป็นผงน้ำมันอ่ะ นี่เป็นเนื้อผงน้ำมันนะ ใครสร้างเราไม่รู้แต่สูตรเนื้อแบบนี้ ถ้าให้ผมตีเป็นพ่อกวย แต่ถ้าท่านเพื่อนสมาชิกท่านใดที่มีความรู้นะก็ช่วยบอกหน่อยก็แล้วกันเพราะว่าไม่ได้รู้กันหมดหรอกครับนะ แต่เนี้ยเนื้อผงน้ำมัน แล้วเราก็รู้จักหลวงพ่อกวย <laughs> ใช่ไหม แล้วที่สำคัญไอ้เม็ดก้อนขาวๆอย่างเงี้ย ผมก็จะตีเข้าว่าเป็นเม็ดผงของวัดระฆังหรือบางขุนพรหม ใช่ไหมเอามาบดผสม เห็นไหม คือถ้าเราเจอผงน้ำมันแบบนี้เนี่ย เราอย่าไปตีว่าเอ้ยมันเป็นพระเก๊นะ แต่ อย่างที่บอกผงน้ำมันแบบนี้หลวงพ่อกวยท่านก็มีนะแต่ผมไม่รู้ว่าพิมพ์นี้หลวงพ่อกวยท่านได้สร้างหรือเปล่าแต่เนื้อผงน้ำมัน แล้ววัดปากน้ำมีเนื้อผงน้ำมันไหม อันนี้แหละคือสิ่งที่เราต้องมาต่อยอดกัน ใช่ไหม ถ้ามี ก็ดีใช่ไหมครับเห็นไหม การเรียนรู้เรื่องพระเนี่ยมันสนุกตรงที่อะไรตรงที่ข้อมูลน่ะ มันอะไรมันต้องได้รับ จากคนที่เขารู้อ่ะและเขาเคยมีพระของเขามีประวัติมาว่าปู่ย่าตายายไปทำบุญแล้วได้มาอย่างเงี้ย อย่างนี้ผมไม่รู้นะว่าวัดปากน้ำมีผงน้ำมันอย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหม แล้ว นี่ อันนี้เป็นพระของคุณพ่อผมเนี่ยหลวงพ่อเดิม คือถ้าเรามีพระแบบนี้อยู่ในบ้านเราก็มาฝึกดูและหาข้อมูลน่ะเราก็ จะสนุกใช่ไหมครับแล้วก็มาแบ่งกันชม ว่าเพื่อนๆที่เขามีความรู้เนี่ยเขาก็จะบอกเราได้ว่าแท้หรือเปล่า สวัสดีครับท่านตีปทุมวันนี้มาเร็วหน่อยนะเพราะว่ากลัวฝนจะตก เห็นไหม อันนี้ เฉพาะเลี่ยมกรอบพลาสติกเนี่ยก็มีไม่ต่ำกว่า40ปีแล้ว ใช่ไหมครับแล้วเห็นไหมว่าลักษณะของพระเนี่ย เป็นการแกะบล็อกสด ใช่ไหม ถ้าเราดูเป็นนะแกะบล็อกสดแล้ว นี่ เห็นไหม หูเจาะไม่ยับ เหมือนที่อาจารย์โอ๊ตสอนอะเราดูบล็อกแกะสดอย่างเงี้ย มันไม่เก๋แล้วกระไหล่ทองเนี่ยก็เป็นกระไหล่ทองแบบตรงยุค ใช่ไหม เห็นไหม เขาดูยังไงว่าแท้เขาดูยังไงไม่แท้ใช่ไหม คือเมื่อเราดูเป็นอะ เมื่อเราดูเป็นเราแยกแท้ได้แล้วเราก็ไปตั้งมูลค่าคุณค่าของเราเองได้ถ้าเราอยากจะขายใช่ไหมแต่ถ้าเรายังไม่อยากขายเราก็นี่แหละถ่ายรูปไว้อวด คนที่เขาอยากได้เนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะจำนวนผลิตถึงแม้ว่าจะมีมากใช่ไหมแต่จนถึงปัจจุบันเนี่ย ของแบบนี้เนี่ย ไม่มีให้เห็นอีกแล้ว ใช่ไหมเมื่อไม่มีให้เห็นอีกแล้ว เพื่อนๆก็คิดดูด้วยว่ากลายเป็นของหายากไปแล้วใช่ไหม เพราะว่าหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็ขึ้นทำเนียบของเกจิ ชั้นนำของประเทศไทยใช่ไหม หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเงินใช่ไหมแล้วก็อะไรอีกอ่ะที่เรารู้จักอ่ะ นะ ฮะ นั่นเนี่ยสมเด็จ <laughs> สมเด็จนี้เป็นแช่น้ำมนต์ ก้างปลา เห็นไหมสมเด็จก้างปลานี่แช่น้ำมนต์ลักษณะเหมือนพระลงกรุเลยใช่ไหม เพื่อนๆดูนะ สูตรเนื้อเขาเนี่ย นะสูตรเนื้อเขาเนี่ยมันคล้ายสูตรเนื้อของที่ไหน เพื่อนเพื่อนเพื่อนรู้ไหมลักษณะเนี้ยมันเข้าของที่ไหนสูตรเนื้อ เห็นไหม เพราะว่าถ้าเราดูเป็นแล้วเราก็จะแยกแล้วว่าเอ้ยสูตรเนื้อเนี่ยมันคล้ายกับสูตรเนื้อของวัดระฆังนะ เพื่อนๆถ้าเรามี2495หลวงปู่นาคมาเทียบเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นนะว่าเฮ้ยสูตรเนื้อมันได้นะ ใช่ไหมแต่ถ้าเราจะไปเน้นดูพิมพ์นะโอ้โหมันต้องมีเส้นซุ้มเส้นแตกตรงข้างล่างอย่างเงี้ยใช่ไหม มาดูว่าเส้นล่างเนี่ยมันแตกเนี่ยนะมันตำหนิของเขามันต้องตรงนะ ก็เหมือนที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะเพื่อน ไอ้พวกที่เล่นไพ่แล้วก็ทำมาร์กไว้อ่ะเขาก็จะ รู้กันในกลุ่มว่า นะถ้ามีสัญลักษณ์ตรงนี้ตรงนี้แสดงว่า ตำหนิตรงนี้มันทำให้เขารู้ว่าไพ่ใบต่อไปเป็นอะไร ใช่ไหมแต่ถ้าเราเข้าใจสูตรเนื้อเนี่ยเห็นไหมสูตรเนื้อวัดระฆัง นะ เนื้อหา แล้วหลวงปู่โต๊ะ มีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องอะไรกับวัดระฆังหรือเปล่า เพื่อนๆอยากรู้ใช่ไหม ไปค้นดูแล้วเพื่อนๆก็จะสนุกกับการเรียนรู้นะครับไม่ใช่ว่า อะไรนะ ฟัง เล่นพระด้วยหูฟังแล้วก็ มีความสุขกับการ มโนใช่ไหมนี่เราต้องมีของแบบนี้มานั่งดูนั่งส่องแล้วก็เรียนรู้ มันถึงจะมีความสุข มันถึงกลายเป็นคนติดผงไงฮะ ใช่ไหมฮะ เห็นไหมสูตรการผสมเนื้อเนี่ย ก็มันทำให้เห็นว่าหลวงปู่โต๊ะ ได้เรียนวิชามาจากวัดระฆังแน่นอนนะครับเพราะสูตรการสร้างเนื้อพระอย่างเนี้ย นะ ที่เราตีเป็นหลวงปู่โต๊ะว่าพิมพ์นี้เนี่ย มันเป็นพิมพ์ที่ หลวงปู่โต๊ะท่านสร้างใช่ไหมแล้วเป็นพระก่อนปี 2500 2480 กว่า 90 กว่าอะไรเนี่ย เห็นไหม มีกดรอยนิ้วมือกดอยู่ด้วย มีพระอยู่ที่บ้านเนี่ยมานั่งศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจ แล้วนี่ เพื่อนๆดูองค์นี้เนี่ย อุ้ย ตกไม่แตก <laughs> เนี่ย ดูเนื้อเขาดิเห็นนะ เนื้อผงนะเนื้อผงล้วนๆเลย เห็นไหม คือเนื้อผงที่เป็นสีขาวใช่ไหมเมื่อกายสภาพตามกาลเวลาเนี่ยโอ้พระร่วง <laughs> ใช่ครับพระร่วง พระเนื้อผงเนี่ยก็จะออกโทนสีออกเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ละเหลืองนวลๆ ใช่ไหม เราก็ ไปทำความเข้าใจว่าสูตรเนื้อ เห็นไหมสูตรเนื้อแบบนี้เนี่ย เห็นไหม การเรียนรู้พระเครื่องมันไม่ยากหรอกครับเพียงแต่ว่าเราต้องหมกมุ่นแล้วก็ใส่ใจที่จะทำความเข้าใจกับการเรียนรู้และนี่ <laughs> เห็นไหม คือ จตุคามเนี่ยเป็นพระรุ่นใหม่ใช่ไหมพระที่สร้างหลังปี 2500 เนี่ย แล้วโด่งดังมากเลยในช่วงปี 2540 กว่าๆนะครับทั้งที่ว่ามีการสร้างในปี 2530 แต่ไม่ได้รับความนิยมจนกระทั่ง 2542 เริ่มมีคนนะครับที่เผยแพร่เกี่ยวกับพุทธคุณของ องค์พ่อจตุคามรามเทพ นะครับ อันนี้เนื้อไม้ใช่ไหม คือ เนี่ยก็เป็นหนึ่งในดวงใจของหลายๆคนใช่ไหมที่ปรารถนา เราดูธรรมชาติ ของราหู แต่ละองค์ ใช่ไหมแล้วกระบวนการผลิตอย่างเงี้ย กระบวนการผลิตเนี่ยแม่พิมพ์เพื่อนๆสังเกตดูไหมว่าลักษณะของพระ จตุคามในยุคแรกๆเนี่ยมีการแกะแม่พิมพ์อย่างประณีต ละเอียดบรรจง นะครับ คือ เรา อาจจะไม่รู้ว่าใครเป็นช่างแกะ แต่เรารู้ว่า พระองค์นี้เนี่ยมันสวยอ่ะ ใช่ไหมสภาพเขาสวยเขา เห็นไหม มีมิตินะ ของเก๊ทำได้แต่ทำได้ไม่เหมือน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธรรมชาติความเก่าใช่ไหมแล้วก็เนื้อหามวลสารที่นำมา ผลิต และที่สำคัญก็คือว่าการทำแบบโรงงาน กับการทำแบบ ต้นๆเนี่ยครั้งแรกที่ทำเนี่ย มันต่างกันเลย ใช่ไหมครับ เนี่ย เอ๊ะมองไม่ชัด คือจะบอกเพื่อนๆว่า บางทีนะ เราดูแค่รูปอย่างเดียวเนี่ย มันไม่สามารถจะบอกความเป็นพระแท้ได้เลย มันต้องเห็นองค์จริงนะครับเพราะว่าดูรูปเฉยๆเนี่ยบอกได้ว่า นี่นะเป็นจตุคาม แต่ เนื้อหาความเก่าสภาพของเขาเนี่ยมันถ้าได้เห็นองค์จริงเนี่ยผมว่าเพื่อนๆจะเข้าใจ ใช่ไหม จะเข้าใจได้มากกว่ากับการที่ได้เห็นแค่รูปภาพอย่างเดียว แล้วถ้าเราเห็นบ่อยๆใช่ไหมเราก็จะรู้ เนี่ยพระอายุแค่36ปี37ปี เห็นไหม เนี่ยหนึ่งในดวงใจของหลายๆคนเช่นกันเห็นไหมเนื้อดำเนื้อดำมีปัดทองด้วย คือรายละเอียดของพระเนี่ยทำให้เรารู้ว่าไม่ได้มีแม่พิมพ์เดียวนะ คนแกะบล็อกเนี่ยไม่ได้แกะบล็อกแค่บล็อกเดียว นะครับ เนี่ย ดูเส้นสายของเขาเนี่ยโอ้โหมันคมดิกเลยนะการแกะแม่พิมพ์ของเขาเนี่ย แล้วเนื้อหาเนี่ย เนื้อดำนี่เขาบอกว่าอะไรนะผสมดินกากยายักษ์ด้วยใช่ไหม เนื้อดำกะลาหรืออะไรผมก็จำไม่ได้ละ นะครับ เพราะว่าในช่วงปี 2550 เนี่ย ก็ขึ้นห้างพันทิพย์ไปที่ร้านพอราชเดชเนี่ยโอ้โหไปเห็นดูแล้วคนเขาเยอะมาก นะ คือเราเล่นหากันน่ะจะเล่นหา จตุคามก่อนปี 2550 ใช่ไหม มีอะไรเจดีลายมี แต่ท้ายที่สุดนะเนาะท้ายที่สุดแล้ว แบบนี้ นะ มันอยู่ในใจของ คนชอบเนาะ เนื้อเขามัน คือได้เห็นของแท้แล้วมัน ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ คือเราจะคุยกับคนที่เขาไม่มีมันก็คุยกันไม่รู้เรื่องใช่ไหม อือฮึ เอ๊ะกล้องวันนี้ผมไม่รู้มันชัดหรือเปล่านี่เขาโรยตะไบทองใช่ไหม เห็นไหม สวยเนาะ นะ สวยฝุดฝุด อ่าฮะ